อ่ะพี่นุ๊กคะวันนี้เดินทางมาเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยกับทางคู่กรณี
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่ามาเจรจากันมากกว่าค่ะจะอาจจะยังไม่ถึงขั้นไกล่เกลี่ย
อ่า ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็คิดว่า ไม่น่าจะมีความคืบหน้ามากสักเท่าไหร่นะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คงเป็นการแบบมาคุยกันในเบื้องต้นว่าจะเอายังไงนะคะ
ค่ะ อืม อืม
คู่กรณีนี้เป็นฝ่ายคุณแม่หรือว่าเป็น
เป็นคุณแม่ค่ะคุณแม่มาค่ะ
คุณแม่
ตั้งแต่เกิดเหตุวันนั้นจนถึงล่าสุดวันเนี้ยค่ะเขามีทางออกหรือเขาจะ แนวทางมันเป็นยังไงอะพี่นุ๊ก
คือเท่าที่ฟังจากเขาก็คือเขาขออนุญาตเข้าไปเก็บของนะคะ
อืม
อย่างแรก อย่างที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอเอาช่างเขาเข้าไปทำการรื้อถอน
อา
แล้วก็ขอให้เป็นช่างเขาทั้งหมดในการซ่อมแซม
ค่ะ
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราเป็นยังไงคะโอเคไหมกับ
คือจริงๆนุ๊กไม่มีปัญหาใดนะคะเพียงแต่ว่าควรจะมาคุยกันให้เป็นกิจจลักษณะหมายความว่าเพราะว่าเวลาเราบอกคำพูดเป็นลมมันก็เราก็ได้ลมมาตลอดอะนะคะเขาพูดดีหลายอย่างเราขอเป็นหลักฐานดีกว่าเพราะขนาดมีสัญญามีหลักฐานก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปมัดอะไรเขาได้
อืม อา อืม
ก็คือเลยมาที่สนเพื่อให้มันดูชัดเจนมากขึ้น
ค่ะก็เลยมาที่สนมาให้ดูชัดเจนมากขึ้นแล้วก็
อืม
เราก็มีทีมทนายที่ทางฝั่งคุณพ่อนุกส่งมาให้อะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นนี่คือเราจะแจ้งอะไรเขาไหมคะหรือว่าเอาทนายมาช่วยดูเอกสารเฉย
ค่ะก็ จริงๆเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นการคุยกันตกลงกันอะนะคะแล้วก็ให้
ๆอืม ค่ะ
ตำรวจเนี่ยลงบันทึกประจำวันไว้เพราะว่าของเราเนี่ยมันเป็นคดีที่เป็นแพ่งเสียมากกว่าอะค่ะ
ค่ะ เรียกร้องค่าเสียหายค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าในส่วนที่เรานำสืบแล้วเราอาจจะไปฟ้องเป็นอาญาต่างหากกับศาล
อืม
อันเนี้ย ก็ยังทำงานอยู่กับทีมทนายอยู่ค่ะว่า
ค่ะ
มันมี ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
อืม ค่ะทีนี้ประเมินความเสียหายพี่นุกสรุปเบ็ดเสร็จเออ
คือช่างทางฝั่งนุกอะค่ะที่เข้าไปประเมินอันเนี้ยคือรวมเฟอร์นิเจอร์รวม
อืม ค่ะ
ทุกอย่างแล้วอะนะคะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มของทางเขาแล้วเนี่ยเขาก็กลมๆที่5
ค่ะ เออ
ล้านไว้ก่อนแต่เขาจะต้องทำหนังสือแจงเราเป็นทีละชิ้นอะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าประเมินเฉพาะ
อืม ค่ะ
ทรัพย์สินอย่างอื่นมันก็ไม่แฟร์สำหรับเราเพราะว่าในนั้นน่ะมันมี เฟอร์นิเจอร์ที่เสียหายนะคะโต๊ะตู้เตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายด้วยค่ะ
อืม อืมค่ะทีนี้วันนี้เขาจะมากันกี่คนกี่ท่านนะคะพี่ หรือคุณแม่อืม
อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าเขาจะมากี่คนกี่ท่านนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ พูดถึง อ่ะโอเคเอาก่อนอ่ะ
ความพึงพอใจของเราในการเจรจาวันนี้เองจุดประสงค์ของเราเราต้องการอะไรยังไงบ้างครับพี่
คือจริงๆจุดประสงค์นุกก็ต้องการให้เขารับผิดชอบนะคะสิ่งที่เขาได้ทำไปนะคะเพื่อที่เราจะได้อย่างน้อยพร้อมเข้าอยู่พร้อมให้เช่าหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหาหรือ
อืม
เป็นชิว
อยู่ๆจะไปทะเลาะกับใครนะคะเพราะทั้งชีวิตก็ไม่เคย เท่าที่รู้มาเราไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครนะคะเราก็ไม่เคยทำอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นคนที่อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่สร้างปัญหาให้เราเราก็พร้อมที่จะจัดการปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนไม่วิ่งหนีปัญหาอยู่แล้วอะค่ะจะกี่ปีเราก็ พร้อมจะจัดการปัญหานี้ค่ะ
อย่างตัวพี่นกเองมีอะไรกังวลใจกับเรื่องนี้อีกไหมพี่
คือนุกว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆเนาะค่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยาวโดยเฉพาะพอเป็นคดีแพ่งเนี่ย ต้องบอกว่าต่อให้เราฟ้องชนะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เงินทันทีหรือว่าได้เงินหรือเปล่าด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าอายุความ10ปีนุกก็พูดได้ตรงนี้ว่านุกก็พร้อมจะรบกันไป10ปีอะค่ะเจอที่ไหนนุกก็ทวงของที่นั่นถ้าเกิดว่ามันในกรณีที่มันแบบ worst case จริงๆอะนะคะก็พร้อมเหมือนกันที่จะ ต่อสู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
เดี๋ยวช่างภาพเขาขอให้ถอด face shield
ค่ะ
ทีนี้คือกับบ้านหลังนี้อย่างที่พี่นุกบอกจะยังเก็บไว้เป็นให้น้องให้ลูกใช่ไหม
คือตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ากับบ้านหลังนี้มันจะไปสิ้นสุดกันตรงไหนเลยนะคะแต่เราก็ขอคือต้องบอกเราก็อยากอะค่ะหวังในใจลึกๆว่าเราไม่อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้วถ้ามันจบได้เร็วๆแล้วมันก็ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนในตัวคดีของอื่นๆมันก็เป็นระหว่างเขากับรัฐบาลกับ
อืม อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อา
ระหว่างเขากับ
หน่วยงาน
กรมตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะทีนี้บ้านหลังนี้จะตัดสินใจพอ renovate จะให้เช่าต่อ
คือจริงๆอะ มันคิดหลายอย่างค่ะตอนแรกพอย้อนคิดถึงตอนสมัยที่
อืม
คือพอคนพูดว่าเฮ้ยเจ้าที่แรงเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบบคนที่ทำไม่ดีเนี่ยอยู่ไม่เกิน3เดือนออกหมดเลยอะไรเงี้ยแต่เราย้อนคิดถึงตอนเราอยู่หรือว่าผู้เช่าท่านอื่นๆที่เขาทำดีๆอะค่ะเขาเจริญมากตอนเราอยู่เราก็แบบคือนอนเฉยๆเงินไหลมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะกลับไปอยู่พอคิดถึงในแง่นี้ใช่ไหมคะแต่พอคิดถึงในแง่ว่า
เจ้าที่แรง ค่ะ อืม ค่ะ อืม เออๆๆๆ
ชีวิตเราอะเราเลือกแล้วที่จะอยู่แบบ
จะประมาณ
สบายๆกับลูกโดยที่ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงไม่ต้องมีอะไรมาจุ้นจ้านกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าลูกเราอะ
ค่ะ
จะได้เรียนรู้แบบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยตัวเองใช่ไหมคะไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะไปติดพี่เลี้ยงหรือไปจิกใช้คนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยพอเราคิดอย่างงี้มันเราก็ไม่อยากให้กลับไปอยู่เพราะว่า
อืม อืม เออๆ
มันเหนือกว่าเงินทองมันก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์อะเนาะคะซึ่งมันก็สำคัญ
อ๋อ ค่ะ
เคยมีแนวความคิดถึงขั้นอยากขายไหมพี่นุ๊กอยากให้จบปัญหาตรงนี้
ขายเนี่ยไม่เคยคิดค่ะเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าปีโป้ปาแปงเขารักมากบ้านหลังเนี้ยเขาโตมา
อืม ค่ะ
ในนี้เนาะคะอาจจะไม่ได้เกิดที่นี่แต่ว่าโตที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรักที่นี่มากแล้วเขาก็จะพูดเสมอว่าเดี๋ยวเขาโตเขาจะกลับมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่บ้านหลังนี้พี่นุ๊กก็คือปีก่อนก็เพิ่งมีคดีไปอันนี้จะแล้วปีนี้ก็เจออันนี้
แต่อย่าง
ค่ะ
อีกจริงๆจะให้เช่าอีกไหมคะหรือพอแล้วอะไรเงี้ย
จริงจริงๆแล้วว่าผู้เช่าดีๆก็มีนะคะมีอยู่หลายท่านเหมือนกันที่เขามาเช่าแล้วก็เป็นผู้เช่าที่ดีแล้วเราก็คิดว่าอย่างบางท่านเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเรายังไปเที่ยวหาเขาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีผู้เช่าที่ดีๆ
อืม อืม
เขาอยู่แล้วเขาก็เจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังคิดอยู่ว่ายังไง
พี่นุก คือจริงๆบ้านหลังนี้คือพี่นุกให้ผ่านทางเอเจนซี่ที่จะช่วยคัดกรอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอออืม
ก็จะมีเอเจนซีช่วยดูในตรงนี้อะนะคะ
อืม อืม
ตอนเนี้ยเอเจนซีก็เข้ามาช่วยค่ะในส่วนของการ
อืม
renovate หรืออะไรเงี้ยก็เข้ามาให้คำปรึกษา
อืม อ๋อ
ว่ามันเสียหายตรงไหนมากน้อยยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะ renovate ยังไงเพื่อที่จะให้เช่าต่อไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เข้ามาให้คำแนะนำแต่เบื้องต้นนุกก็ถือว่านุกพอใจกับการทำงานกับเอเจนซีเจ้านี้นะคะแล้วเราก็ทำงานกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอมันมีคดีอย่างเงี้ยเรารู้สึกวางใจเพราะอย่างน้อยมันผ่านเอเจนซีมา1 รอบไม่ได้ว่าเป็นผู้เช่ากับเรามาเจอกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินค่าทำงาน
อืม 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 ตอนนี้ อืม ค่ะ อืมๆโดยตรง อืม
ซึ่งนุกว่าก็ไม่ได้ว่าสูงหรือต่ำนะคะเพราะว่านี้เป็นการทำงานของมืออาชีพมันก็เป็นอีกเรตหนึ่งนะคะแต่ว่าเอกสารเขาครบถ้วนมันก็ทำให้เวลาที่เราไปเจอผู้เช่าที่ไม่ดีเนี่ยเอกสารครบถ้วนเราก็สบายใจอะค่ะไม่ได้กังวลเรื่องเอกสารใดๆค่ะ
ค่ะ อืม
นี่ขอย้อนถามอีกหนึ่งเรื่องอะที่เราไลฟ์สดเกี่ยวกับของกลางในบ้านของเราหายไปมันเป็นยังไงบ้างพี่อัปเดตนิดนึง
ค่ะก็อย่างที่บอกไปมีคนเข้ามา ทุกวันเลยนะคะ3วันแล้วไฟเปิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องวนเวียนไปเช็คอย่างเมื่อ
อืม อืม
อืม
วานไม่ได้เช็คก็เป็นนักข่าวช่องหนึ่ง <chuckles> เข้าไปถ่ายหน้าบ้านก็ฝากถ่ายรูปมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีอะไรเปิด
อืม อ๋อ
อืม
โดนกุญแจโดนตัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ยังต้องวนเวียนไปเพราะว่าของกลางของที่อายัดไว้ยังถูกฝากอยู่ในบ้านเรามันก็เป็นเหมือนความรับผิดชอบของเราโดยปริยายอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อืม
ก็ไม่อยากให้มีอะไร ที่หายไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แนะนำอะไรยังไงบ้างครับพี่ในส่วนของกลางที่ฝากไว้
คือ ของกลางที่ฝากไว้ ทางคป ค คปบค
ครับผม
ปคบ <chuckles> ทางปคบนะคะก็ แนะนำให้เรามาแจ้งที่พื้นท้องที่ก่อนว่าของกลางเนี่ยได้หายไปไม่เกี่ยวข้องกับเรานะอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นน่ะตอนที่เจอคนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าได้คลิปถ้าได้ยินเสียงในคลิปเนี่ยก็คือคุยกับเจ้าหน้าที่คปบอยู่ตอนนั้นนะคะก็ด้วยความตกใจ
อืม
ค่ะ
อะค่ะแต่ว่าก็ เราก็แจ้งท้องที่ไปเรียบร้อยแล้วลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่หนูอินเสิร์ตนะจ๊ะ